ครบเนี่ย
คนเลย อธิบายด้วยครับ อธิบายด้วยครับว่าทำอะไรอยู่ตอนนี้กำลังคน
กำลังคนไข่ครับ ไข่เจียว
ตอนนี้กระทะกำลังจะไหม้แล้วครับ เทเลย โอ้ อธิบายด้วยครับ อันนี้ทำอะไร เราก็เทไข่ลงไปพูดเลย
จริงไหม
เก่งมากครับ เราอย่าเอาหน้าอกไปชิดกับหม้อนะ เราเวลาทำกับข้าวเรา <coughs> ต้องไม่เอาหน้าไปใกล้กระทะ ตัวต้องไม่ใกล้กระทะอย่างนั้นแหละครับ
อันนี้มาสุกก่อนที่เป็นน้ำเนี่ย
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วครับผม เดี๋ยวจะกินกันแล้วครับนะครับ วันนี้กินข้าวแบบใส่ชุดวันจีนครับ วันนี้วันจีน
วันตรุษจีน
วันตรุษจีน ตรุษจีน
ปลา ข้าวแห้ง